เข็มนะครับ เข็มเจาะมือนะครับอันนี้ งานฝีมือครับช่างยุคเก่า แรงงานคนล้วนๆนะครับ เข็มสี่เมตรนะครับ เจาะมือนะครับ ต้องมีขย่มด้วยไหมเนี่ย ไม่ต้องใช่ไหมปล่อยพรวดลงไปเลยใช่ไหม
มันสูงว่ากระโยมนิดนึง มันเสมอครับ
หลุมทั้งสามต้นนะครับ ทีมงาน ก่อสร้างในที่แคบ ของช่างกรนะครับ ติดต่อได้นะครับ งานฝีมือครับ ติดต่ออ้วนได้เลย
โอนเลย
ลงเสาเข็มนะครับสี่เมตรสามต้นต่อหลุม เพื่อทำ ระเบียงขึ้นไปนะครับ เรามาดูวิธีการลงนะ ช่างแค่กี่คนนะเนี่ย ห้าคน วันนี้ลงเสาไปหกต้นและแปดต้นทั้งหมดเสาวันนี้
การให้ขึ้นไปที่ตึกนี้ให้ได้
แบกขึ้นบ่าเลยป่ะแบกขึ้นบ่าแล้วโยนเลยเหรอ
หลายคน
ต้องใช้เทคนิคนะของพวกนี้ของหนักก็จริงนะครับ เป็นเทคนิคของช่างเรานะครับ
กันนะ
เอาไป
มาได้ครับ
แบกไว้ก่อนแบกไว้ก่อน
ยกไปเรื่อย
หายกไป
ๆไปเรื่อย
สู้สู้
เห็นไหมเนี่ย
ถ่ายวีโอไว้อยู่เดี๋ยวไปดูที่หลัง ไม่เป็นไรยังเหลืออีกต้นไม่ใช่เหรอ ทันทันอยู่ ฟุบลงไปเลยนะ โอ้โหเจาะได้พอดีขนาดนั้นเลย ทีมงานมืออาชีพจริงๆ มาถ่ายจบสองหลุมเลยแหละ เดี๋ยวก่อนไปดูใน YouTube นะพี่ลงไปดู YouTube ให้ ช่างกร ช่างกรนอนสอนระเบียบ ให้ช่างเด็กรุ่นใหม่เขาดูหน่อยว่ามันทำยังไงถ้าไม่มีเครื่องมือนะ บางทีเรียนจบช่างช่างก่อสร้างมาทำไม่ได้นะไม่เคยทำดิ ไปไม่เป็นเลยยืนเกาหัวแกะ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 กับพวกวิศวะ
ที่จะล้มใส่หนุ่มแล้วหนุ่ม
เดี๋ยวขอไปเกะกะถ่ายใกล้หน่อยนะ
ยกขึ้นบ่าเลย
ยกขึ้นบ่าเลยอะ
อย่างนี้แหละที่เขาเป็นเหมือน เข้ามานะ ยกขึ้นก่อนเลย เบาเบา อ่าไป
ฉากเสี่ยงตายครับ
เอาดัน บิดไปข้างใน
อย่าให้หมุนดิเข้าบ่ายัง
เดี๋ยวมันเข้า หมุนหน่อย
เดี๋ยว
เอาดัน
ดันมาดิให้ขึ้นมา
ฟึบ แม่ ลงวบเลยใช้ได้ใช้ได้
โอเค
เรียบร้อยสองหลุมวันนี้หกต้น
แปดต้น
แปดต้น หลุมละสี่เนาะ
หลุมละสี่ เอาเตรียมมาพัวมา เอาหิน เอาหินขึ้น
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย